ชอบค่ะ ทรงสวยถูกใจทำอะไรได้ง่ายขึ้นมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมใจค่ะ ปีนี้ ยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้ follow up สิบเก้า วันค่ะ เราตัวเล็กแล้วก็มีหน้าอกที่ใหญ่ค่ะ แล้วสองข้างก็ไม่เท่ากัน แล้วก็ปานนมด้วยใหญ่มากค่ะ การเลือกเสื้อผ้าอาจจะมีช้อยได้น้อยลงมากค่ะ ไหนจะการออกกำลังกาย เพราะว่าพอหน้าอกใหญ่เราใส่บราปีกนกไม่ค่อยได้ค่ะ ยังไงมันก็จะหย่อนลงมาอยู่ดี ทำให้การใส่เสื้อผ้ายากขึ้นค่ะ วันแรกอาจจะยังยาชาอาจจะไม่รู้สึก คิดว่าสักสามวันกำลังโอเคใช่ค่ะ วันที่สี่เนี่ยเริ่มเริ่มชิลสบายแล้วค่ะ พออาทิตย์นึงก็ยกอะไรได้มากขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าสองอาทิตย์ก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วค่ะ ชิลนะคะ แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้เจ็บ อาจจะมีความจี๊ดแผลบ้าง เพราะว่าแผลเราเยอะเราผ่าตัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตยากถูกใจ แต่ว่าวันแรกวันที่สองมีความตกใจว่าทำไมมันยังใหญ่ แต่คุณหมอบอกว่าเขาบวมน้ำเกลือนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ พอผ่านมาสองอาทิตย์มันก็ลดลงมามากๆ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันโอเคนะ แต่คุณหมอว่าเดี๋ยวเดือนนึงก็จะลดกว่านี้ ก็จะเป็นทรงแบบว่าธรรมชาติมากกว่านี้ค่ะ ชอบค่ะ คือรู้สึกว่าเราใส่แค่ชุดยกกระชับอะค่ะ ก็รู้สึกว่าสบายแหละ เมื่อก่อนเราใส่ชุดแบบปกติยกกระชับ หรือว่าเป็นบราใหญ่ๆอะค่ะ มันก็จะแบบย้อยลงไป มันทำให้เราถ่วงลง แต่นี่คือรู้สึกว่าเบาสบายมาก ทำอะไรได้ง่ายขึ้นมากค่ะ ใหญ่มันก็มีข้อดีของมันคือแบบสวยเซ็กซี่แน่นอน แต่พอในความรู้สึกเราเราอยากให้มันพอดีร่างกายมากกว่า ใช่ มันมันใช้ชีวิตลำบากไปนิดนึงค่ะ แบบทำงานปวดคอหรือว่าการออกกำลังกาย การเล่นกีฬาอะไรเงี้ยนะคะ มันทำยากมาก แฟนถูกใจทรงสวยธรรมดา ธรรมดาเรามีเนินอยู่แล้ว เราเป็นคนหน้าอกใหญ่ แต่ว่ามันก็ต้องยกขึ้นมาให้แบบมีให้มันขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องยกอะไรแล้ว มันก็มีเนินแล้วอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตเสื้อผ้าหรือว่าการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเราใส่เสื้อเราก็ยังรู้สึกว่ามันดูโอเคอะค่ะ ถ้ามีความคิดที่อยากจะยกกระชับก็อยากให้ลองมาปรึกษาคุณหมอดารินก่อนได้เลยค่ะ เพราะคุณหมอให้คำปรึกษาดีมาก เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่รู้เลยว่าที่ไหนทำยังไงอะไรยังไง คุณหมอก็ให้คำปรึกษาดีให้เราตรวจสุขภาพให้ดูว่าร่างกายเราเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ตัดสินใจมาทำคุณหมอ คุณหมอเขาดูแลดีมาก มาดูแผลทุกวันหรือว่าหลังการทำเราเรามาเข้ามาล้างแผลมารับยาอะไรก็จะเจอคุณหมอทุกครั้งเลยค่ะคุณหมอดูแลเราอย่างลูกสาวจริงๆค่ะ ก็ขอรอติดตามนะคะการยกกระชับและซิลิโคนคู่นี้สวยมาก แต่ก็เดี๋ยวรอหนึ่งเดือนว่าจะเป็นทรงธรรมชาติมากขึ้นแค่ไหนค่ะ